ครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับช่วงนี้ใกล้วันพ่อผมเลยนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับพ่อแม่นะครับ10วิธีใช้หนี้พ่อแม่ข้อคิดดีๆนะครับ พ่อแม่คือผู้ให้ชีวิตกับเราในยามที่เรา เกิดจนโต ท่านต้องคอย พร่ำสอนให้ทำความดีเรียนหนังสือสูงๆเลี้ยงดูเอาใจใส่เราในทุกๆเรื่อง พอเราโตขึ้น หน้าที่ของลูกทุกคนก็คือกตัญญูกตเวทีคอยดูแลเลี้ยงดูท่านเมื่อยามแก่เฒ่า พระพุทธศาสนาเราสอนให้เราเป็นคนกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาแล้วชีวิตก็จะมีแต่สิ่งดีๆ ครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีนะครับวิธีใช้หนี้พ่อแม่หนึ่ง จงสร้างความดีให้กับตัวเอง และนี่ก็เป็นการใช้หนี้ตัวเอง ตัวเรา พ่อให้หัวใจแม่ให้น้ำให้เลือด น้ำเหลืองอยู่ในตัวแล้ว จงไปแสวงหา พ่อที่ไหน จะไปแสวงหาแม่ที่ไหนบางคนก็รังเกียจ ว่าแก่เฒ่าไม่สวยไม่งามพอตัวเองแก่ก็เลยถูกลูกหลานรังเกียจจึงเป็น กงกรรมกงเวียนครับ ต่อกันไปอีก สอง ใครที่ คุณแม่ล่วงลับไปแล้วก็ให้หมั่นทำบุญนะครับอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน และถ้าจะทำบุญด้วยการ เจริญ กรรมฐานและอุทิศส่วนกุศลไปการทำเช่นนี้ถือเป็นการได้บุญมากนะครับ 3ครับผู้ใด ก็ตามที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ก็ให้กลับไปหาแม่ไปกราบเท้าแม่ขอพรจากท่าน จะได้มั่งมีสีสุขนะครับส่วนคนที่เคยทำไม่ดีกับท่านไว้ ก็นำ เทียนแพไปขอขมาอโหสิกรรมล้างเท้าให้ท่านด้วยเป็นการขอขมาลาโทษครับ 4ครับ ของฝากท่าน ไว้ไปสอนลูกหลาน อย่าคิดไม่ดีกับพ่อกับแม่เลยไม่ต้องถึงกับฆ่าหรอกแค่คิดว่าพ่อแม่เราไม่ดีจะทำให้เรา ทำมาหากินไม่ขึ้นนะครับเจ๊งท่านต้องแก้ปัญหาก่อนคือถอนคำพูดไปขอ ขมาลาโทษเสียแล้วมาเจริญกรรมฐานรับรองสำเร็จแน่ครับ 5ครับบางคนลืมพ่อแม่ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมการเถียงพ่อแม่ไม่ดี ขอบิณฑบาตสอนลูกหลานอย่าเถียงพ่อเถียงแม่อย่าคิดไม่ดีกับพ่อกับแม่ไม่ว่า จะก้าวไม่มีทางก้าวหน้าได้เลยนะครับ มีแต่ก้าวถอยหลัง 6ครับ คนที่มีบุญวาสนาจะกตัญญูพ่อแม่ คนเถียงพ่อแม่ เอาดีไม่ได้ คนพูดกับพ่อแม่นั่งกรรมฐาน100 ปีก็ไม่ได้อะไร ถ้าไม่ขออโหสิกรรม ขออโหสิกรรมที่คิดไม่ดีกับพ่อแม่ คิดไม่ดีกับครูบาอาจารย์ คิดไม่ดีกับพี่ๆน้องๆ จะไม่เอาอีกแล้ว เอาน้ำไปขันหนึ่ง เอาดอกมะลิโรย กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังโยธาโส อันว่าขอโทษ ความผิดใดที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไปด้วย กายก็ดีวาจาก็ดี ใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและหลังขอให้คุณพ่อแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณพี่คุณน้องอโหสิกรรมให้ด้วย แล้วเอาน้ำรดมือจดเท้าครับ นี่แหละ ทั้ง ท่านทั้งหลายเอ่ย นี่เป็นบุญคุณของพ่อแม่มากมาย ยังไป ทวงนาหวงไร่ ทวงตึกมาเป็นของเราอีก ตัวเองก็พึ่งตัวเองไม่ได้ สอนตัวเองไม่ได้ เป็นคนอัปปีจันไรในโลกมนุษย์ ไปทวงหนี้พ่อแม่ พ่อแม่ให้แล้ว ให้ชีวิต ให้อะไรหลายๆอย่าง เรียนสำเร็จแล้วยังช่วยตัวเองไม่ได้ มีหนี้ติดค้างรับรองทำมาหากินไม่ขึ้น นี่บุญคุณอันยิ่งใหญ่เหลือจะนับประมาณนั่นคือบุญคุณของบิดามารดา ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ